Nobody love ว่ะความรัก
เก็บประเด็นเนี่ย
ไม่ใช่ร่างกาย ร่างไม่ใช่ร่างกายรักเฮ้ย
Nobody ไม่มีใครไม่มีใคร
ไม่ body แปลว่าอะไร
แปลว่าไม่มีใคร
body แปลว่า body แปลว่าอะไร
ร่างกาย
เออ no แปลว่าอะไร
ไม่
ไม่ร่างกายใช่ ไม่ร่างกายรัก
แล้วก็โปงเกิน
<laughs> นี่เถียงเหรอเนี่ยนี่เถียงเหรอ
เฮ้ยแบบพระทะเลจะจัด
อันนี้คือนี่เถียงเหรอ
ภาษาอังกฤษเกรดสี่
<laughs>
ภาษาอังกฤษเกรดสี่เลยยังวะเนี้ย
เอ้ากูพูดตรงไหนเอา body ก็ร่างกาย no ก็คือไม่มีร่างกายรักเห็นปะ
ก็ถูกนะ
ก็ถูก
ภาษาคาราโอเกะ
ต้องไปโทษต้องไปโทษเหรอต้องไปโทษเดชนารี
ถูกต้อง
โอ้เยอะอยู่นะเนาะ
โอ้โหเป็นล้านสำหรับใครที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับผมแล้วไม่มีแหล่งที่จะไปเติมแนะนำเลยนะครับเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizard Gaming นะครับเพจนี้นะครับเป็นเพจที่รับเติม UC ของเกม PUBG Mobile ครับไม่ว่าจะมากจะน้อยถ้าเกิดสนใจฝากกดติดตามเพจนี้แล้วก็ฝากเติมที่เพจนี้ด้วยแล้วกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย
อุ้ยเป็นล้าน ซ้ำเป็นหนึ่งซ้ำเป็นหนึ่งเอาพี่ฝน
หุ้ยตกใจตกใจละสิตกใจละสินี่ไงล่ะ
คนครับตรงผมมีครับ มีเพียบเลยครับ ไม่มีตัวเดียว
ตรงหนูหมดละ
ตึกนี้มีนะฮารุระวังนะ
Marked a location.
มีทุกตึกเลยนะฟังเสียงกันดีๆนะครับ
มีใครจะช่วย
ไม่มีใครช่วยเลย
เอิร์ธปะ
อุ้ย
โอ้ย เอ
โดนิ
ร์ธ
อ้าว
ซ้
เอิร์ธ
โอ้
โอ้
เรียบร้อย
ย
มีสอง
เล่นยากจัง
ำ <laughs> จิกโซนี่ อย่าหลงเลย
คือความมัน ระวังไอ้สครูมานะ
อยู่ตรงสวย
ล้มสอง
ตรงนั้นเลยพี่
3 1 3 2
มีกี่ตัวโอเคพี่หวัง
อุ้ยเชี่ยระเบิดสวยจัดเลย พี่ออกได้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 
ชุบได้ไหม พี่คานลงมา
อุ้ยไม่ได้ว่ะพี่คันไปโดนระเบิดอุ้ยโอ้โห
เดี๋ยว
ได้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 ดิได้ดิ
มันมาว่ะ
ต้องมีคนครบคนหนึ่ง
ใช่ใช่
สวยฮารุ
เนาะ
สวยสวย
สวยฮารุ
ไอ้ตี้ข้ามไปข้ามมา
ฮารุขึ้นมาฮารุขึ้นมา ก็ขยับขึ้นมาเดี๋ยวโคมให้
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอเคโอเค
รีกู้กันรีกู้กันพี่ฝนมียาไหม
มี
ปั๊มยาปั๊มเลย
มา
มันอยู่
โดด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 
ข้างนอก
ชั้นแรกชั้นแรกชั้นแรกสวยละ
โอ้ไม่ก็
หมดหมด ฮารุคันเข้าไป แต้งหลายกิ้วกิ้วแต้งหลายกิ้วกิ้ว
Thank you หลายๆ thank you หลายๆ อันนี้ได้ปะอันนี้แปลได้ปะถูกปะอันนี้ถูกปะ
ได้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 อันนี้ตรงอันนี้ตรงผ่านมา
โอเค เห็นไหมพี่บอกแล้วพี่เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็เถียงพี่ nobody เนี่ยเห็นปะ
บอกเลยว่า
ถูกต้อง
ไม่จบ ไม่จบกับ nobody
<laughs> nobody
โอ้ย
เฮ้ย M16 ระยะ1,000 เมตรไอ้กระดูกแม่งโคตรดีแบบมันเห็นกระดูกเป็นชิ้นเลยแบบเป็นต่อนเลย
นั่นแหละผมโดนโถม
เฮ้ย
ไอ้คูณสี่นี่มันเล็งหัวยากจัง
นั่นเลย ประเด็นมันอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ว้าว It's amazing
เฮ้ย ไอ้บอทตกใจหมด
เอา
เหล
ไปได้
โหล
หึ
อุ้ย อย่า ระวังอย่าเดินขึ้นมานะระเบิดนะระเบิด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 อย่าเข้ามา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 
โอเคโอเค
เอา บินไปเลยฮู้โอ้ยเอ้ย
หึ คนหรือบอทวะนะพี่คน
อะ
Watch out!
นอนอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโดนหัว
ไม่ได้ไม่ได
ลงกระดังก่อนไห้มล่ะ
ยิงตัวที่กบเห็นก่อนอะ
เออเอากระดังเลยพี่
แม่ยิงตัวที่กบเห็นก่อนตัวเดียวอะ
น่าจะลง
อุ้ยรถโดนยิง
ไม่เอา
พักหนึ่ง ได้เข้า
อะไรวะ
โอ้ยโอ้ย โหมันวิ่งละ
พี่เอา AWM ไป
มา
มันสโมกวิ่งอะพี่มันจะเดินมาเนี่ยไอตัวสโมกอะ
เออมันจะมา
โอเคโอเคโอเค
โอ้ย
ตัวพีคมจัดเลย
ก บ
UMP เข้าหัวเลยอะ
ต้องพันยาวอ่ะถ้าคมขนาดเนี้ย
มันมาแล้วนะ
เออ
Watch out!
มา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 
ใช่
อุ้ยพลาด เฮ้ย
โหโคตรเวอร์อะโคตรเวอร์อะเวอร์จัดยังไงล่ะ เรียกว่าคมได้ไหม เฮ้ยดูดิดูดิ
ได้
แม่งไล่ซ้ำพี่ฝนแบบ
อยู่
วิ่งขวามาตัวหนึ่งวิ่งขวามาตัวหนึ่งเห็นปะ
โอ้พี่
วิ่งขวามาตัวเห็นปะไม่รู้ขวามือขวามือขวามือวิ่งขวามาตัวหนึ่ง
เห็น
กบได้ปะจับกบได้ปะจับกบได้ปะจับกบได้ปะเดี๋ยวคมให้
ไม่ได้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 อย่ามาอย่ามาอย่ามา
ได้ได้ได้
ได้
โอ้โห
ยัง
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ฮารุฮารุทิ้งพี่ไว้ได้ป่ะแล้วฮารุไปเล่นเข่าไกลได้ป่ะ
เขาตรงไหน
ตรงไหนก็ได้อะฮารุหามุมเล่นที่มันยิงหลังมันได้อะ
ได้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 
เออ
อ้อมไปหลังมาเลยอ้อมไปหลังมาเลย
แม่งเอ้ยพลาด
เมื่อกี้แม่งแบบเอาเรื่องจัดอะ
บักเนินอีกฮารุลงไปหาฮารุนะ
คือมัน
ไปหาฮารุนะ
ได้หนูได้หนูได้
ฮารุระวังนะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เหลือสองตัวละ เอาซะบ้างเอาไปซะบ้าง
เดี๋ยวหนูใกล้กว่านี้ก็ได้
สองตัวปะ
ใช่สองตัว
แม่งสองตัวแต่
ไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นบั๊กเนินบ้างตรงไหนไม่บั๊กเนินบ้างกูไม่รู้เลย
ถ้าเป็นโอนะ
น็อกตัวมีไอตัวไอยูพีน็อก
น็อก
หมด
เอาตายหมดอ่ะ
โอเค timing สวย
หมด
เชื่อตัวยูพีอย่างเอาเลยผมบอกเลย อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปักกี้มีด้วย
มีคนตามมา
พี่
ล้มสอง
เจ็บเจ็บโคตรเจ็บ
เจ็บ ทีตัว
ตัว
เหลือสองตัว โอ้โห สวยเหลือตัวเดียวน้องหาให้เจอ
อีกตัวหนึ่ง
พี่ล้มสอง
หลังรถนะ
ไปหลังรถไปหลังรถ
สวยค่ะ
หมดหมด
มอส ตะเกียบพี่ฝนแบบเห็นชัดเลยอะว่ายิงเจ็บมากอะ
ใช่ สุดยอดสุดยอดโอ้ย ไม่พักกันเลยเหรอ พักหน่อยเหนื่อยแล้ว
พักเลยมาแล้วมาแล้ว
เหนื่อยแล้วเว้ย
Marked a location.
ไอ้กูได้รีแลกซ์หน่อย
มันยิงใครวะ
ไปแล้วเว้ยมันพักแล้วเว้ยมันหยุดมันเงียบสงบสดใสแล้ว มันกะว่ามันจะมาปิดงานเฮ้ย
น็อกเลยหลังกองฟางพี่
น็อกฟังน็อกหนึ่ง
หลังกองฟาง หลังกองฟางเหนื่อยได้
หลังกองฟางมาชุบได้นะมาชุบได้นะ
น่าจะโดนอยู่มั้ง น็อก
เรียบร้อย
น็อกสองเหรอหลังกองฟางอะ
เออน็อกสองอีกเหลือตัวเดียว
ตรงไหนวะ
ลองเช็คหลังกองฟางอีก
ระเบิดซ้ำสอง เฮ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อยกูขอโทษมาอีกลูกมันมาอีกตีหนึ่ง
<coughs> แสดงว่า
แหลกแล้ว พอเหอะไอ้เหี้ยมึงพอเหอะ ใจเขากูรักหนาเนี่ย
พี่ดูวงดิแล้วดูคนดิ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยตายหมดแล้วไอ้นมบอดี้เก็บหมดเลยตีนมบอดี้อะพี่
โอเค
ตีไม่มีร่างกายอะ
nobody
ตีไม่มีร่างกาย
คนหายแล้ว
<laughs> กูบอกแล้ว nobody
พี่ไม่มีร่างกาย
ไอ้ไงล่ะไอ้ไงฮะตบแปรตรงตัวไปดิน่าจะเหลือครบตี
มามามา
โอเค
มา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 
มาหา ชาร์จเราปะ
มามาไม่ชาร์จขับวน
มันขับดูมันขับบนมันขับบน
มันขับเช็คอะ มีบักกี้ตรงนี้ด้วย
รถ ดาเซียกับบักกี้อยู่หลังก้อนหิน
เดี๋ยว
มันรู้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 
มันเห็นแล้วแล้ว
อย่าล้มนะลูกเกมเปลี่ยนเลยนะเอาจริง
ไม่น็อกไม่น็อกไม่สู้แล้วไม่สู้แล้ว
พี่หาตัวซ้ายไม่เจอ เห็นละ อุ๊ย เวนเอ้ยนัดสำคัญ นัดสำคัญเลยเมื่อกี้
เพื่อนมันอ้อมไปไหนวะเพื่อนมัน
เพื่อนมาอยู่หลุม mark เขียวพี่ สองตัว
มันไประเบิดถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึงไม่หลุมไม่ใช่หลุมนี้หลุมนู้น
เฮ้ยพี่เห็นละเห็นละ
เอาหลุมนี้ก็มีเหรอ น็อก
ใช่น็อกน็อกหัว
น็อก
สวย
เราเข้าหลุมปะเฮ้ยเราเข้าหลุมได้อะลูกหลุมหน้าเราเนี่ย
เข้าหลุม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 ไป
ลาก ด้านบนเหมือนจะไปจับเพื่อนมัน วิ่งอยู่ฮัลโหลวิ่งเห็นปะ น็อก ฮัลโหลระวังฝั่งซ้ายด้วยนะ ตายหนึ่งไอตัวแรกตายตัวที่วิ่งยังน็อกอยู่ มันจับได้หนึ่งตัวแน่ๆเลย kill feed ไม่ขึ้นอ้าวขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
เหลือในหลุมหนึ่งอ้าวเศษเราได้ที่สามอยู่ฝั่งนี้ระวังนะ mark เขียวพี่อะดูใน map นะดูใน map นะ ระวังด้วย
พี่ฝนระวังห้องน้ำอะห้องน้ำซ้ายมือพี่อะ
โอเคพี่เช็คเลยแล้วกัน
มันมีตัวไปอยู่ในนั้น
ใช่อยู่ในห้องน้ำเฮ้ย เวทไอ้ nobody ไอ้เอ้ยวิ่งมาทันปะวิ่งมาทันปะวิ่งมาทันต้องวิ่งอะถ้าจะจับอะ เฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะอุ้ยไอ้จะโอ้
ระเบิดตรงเนี้ย
เออมันโดนห้องน้ำคุม เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหมัน M7 พี่ มัน AK อะพี่ อุ้ยมันเหลือนัดเดียว
ใช่มันเหลือนัดเดียวเมื่อกี้
แต่มัน AK ไง
จริงผมน่าจะระแวงซ้ายกว่าระแวงขวาดีกว่าเฮ้ยพลาดดูระแวงซ้าย เรียบร้อยโอ้โห โอ้ยเสียดายจัง โอ้โหเป็นไงไม่ได้ขึ้นขวาเลย โดนไอ้ไม่มีร่างกายรักฆ่าซะอย่างนั้นเรา Timing โอ้ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
イエオビバルバラヨカイセラヤビウルセビンクヤボエロキシラエイバタエイゴマルブスカイバセイネコダンシンライエサライバンサリビリヒップププタップトゥアップキップトキリアンネ。